สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พบกับผมเซลล์หนวดทออโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูสภาพหลังสปาเก็บงานขัดสีหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมกับกระบะเกียร์ออโต้นะครับ ตัวมิดนะ ตัวรองท็อป จอกลางมีครบแล้วคุณผู้ชมเซ็นเซอร์โอ้โหรอบคันเลยนะฮะ ราคาดีด้วยที่สำคัญแล้วไมล์น้อยด้วยคุณผู้ชมปียี่สิบสองนะคันนี้นะครับเป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้ยกสูงตรงรุ่นเลยคุณผู้ชมราคาดีอีกต่างหากป้ายแดง เจ็ดแปดแสนกว่านะฮะคันนี้เหลือวันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม แล้วฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ตลอดยุคสัญญานะฮะเครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะฮะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรับรถได้เลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้ก็เพิ่งล้างสปาสภาพหลังชงเลยครั้งก่อนผมถ่ายสภาพแรกรับไปนะครับวันนี้มาถ่ายสภาพหลังชงให้ดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับราคาเต็ม ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะคุณผู้ชมนะฮะปียี่สิบสองก็ไม่ได้ถือว่าใช้เยอะนะนะครับเป็นรถบ้านนะมือเดียวนะครับออกจากป้ายแดงเลยนะฮะ สภาพเนี่ยเนียนกริบป้ายทะเบียนผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้คุณผู้ชม แล้วก็คันนี้นะครับผมประวัติเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนผมรับประกัน เป็นรถกระบะปียี่สิบสองที่สวยคุ้มค่าน่าใช้ที่สุดแล้วนะครับผมสีบรอนซ์เงินนะฮะดูแลรักษาง่ายคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวของเหลวอะไรต่างๆผมดูแลจัดการให้หมดคุณผู้ชมนะฮะมาดูสภาพตัวรถกันดีกว่าโครเมียมนะครับนี่ชิ้นงานโครเมียมคุณผู้ชมดูได้เลยสังเกตดีๆนะฮะไม่มีร่องรอยละอองตามมดนะครับโครเมียมใหม่แบบนี้เลยกระจังหน้าสีดำ piano black นะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนกรุงเทพนะ แล้วก็ไฟ Full แอล อี ดี นะครับผม Daytime Running Light ไฟตัดหมอกไฟอะไรมีครบเลยโคมไฟเดิมจาก Toyota นะฮะตัวมิดปียี่สิบสองนี่คุณผู้ชม มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วด้านหน้าสองจุดด้านหลังสี่จุดนะครับ ไฟตัดหมอกเขี้ยวหมูป่าแบบนี้นะครับหรือที่เราเรียกกันหน้าหมูป่านั่นเองนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคุณผู้ชมดูได้เลยแนบสนิทชิดเชื้อกัน สีบางๆนะฮะไม่ไม่มีการโป๊หนามาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะฝาโปร่งเดิมแท้ โอ้โหเสียงเสียงดีนะคุณผู้ชมดู เสียงบางเลยนะฮะเคาะตรงไหนก็บางแบบนี้เลยนะครับผม นี่สวยมากนะฮะไฟเฟยนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้านะฮะ รอยต่อซุ้มล้อโป่งล้อเรียบเนียนสนิทแบบนี้คุณผู้ชม โป่งล้อเดิมๆนะฮะไม่มีการดัดไม่มีการปลูกมาแน่นอน ยางแม็กนะครับมาอยู่แล้ว สองหกห้าทับห้าหกห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะยางขอบ สิบเจ็ด นั่นเองคุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นยางติดรถนะ นี่แล้วก็แม็กนะครับได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วอัลลอยสีเทาดำนะฮะสวยมากนะนี่ดูโลโก้โลโก้ครบเลย ดิสเบรกนะครับคุณผู้ชมดูสนิมไม่มีเลยนะดิสเบรกเนี่ย นะฮะเบรกหน้าเป็น เอ บี เอส นะครับผมมีกระจายแรงเบรกมีเสริมแรงเบรกให้เรียบร้อยโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนะครับนี่ ล้างมาให้อย่างดีคุณผู้ชมนะครับขัดกันตาแตกเลยช่างผมนะฮะนี่กระจกเดิมปั๊มโตโยต้าคุณผู้ชมมีฟิล์มติดให้พร้อมแล้วกระจกเปิดปรับปั๊บไฟฟ้ามองข้างมองหลังมองอะไรได้หมดเลยนะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ในตัวด้วยคุณผู้ชมแล้วโลโก้โลโก้ Hilux กันทรงกันศาสตร์มีมาครบ มือเปิดโครเมียมนะครับสวยๆชิ้นงานแบบนี้เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนบันไดเหยียบขึ้นนะครับได้เป็นสีดำด้านมีกันรอยมาให้ด้วยนะอันนี้ติดจากศูนย์คุณผู้ชม นี่กันรอยโครเมียมแบบนี้นะครับกันรอยมือเปิดไว้นะฮะ ช่วยได้เยอะนะครับ ซอกน็อตเสา เอ คุณผู้ชมดู นะครับ เนี่ย ไม่มีถอดมีขันคุณผู้ชมนะครับ พื้นสครับเพจปั๊มโตโยต้านะฮะอันนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับอย่างดีเลย นะฮะ น็อตกรประตูนะครับทรงสวิตช์ใหม่หมดคุณผู้ชมดู โอ้โหเรียบเนียนน็อตเสาบีคุณผู้ชม ใหม่จริงนะคันนี้นะฮะสภาพเหมือนอยากจะออกป้ายแดงเลยนะครับแต่ประหยัดไปแล้ว สองสาม แสนคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปออกป้ายแดงป้ายแดงต้องมีเงินดาวนะ ต้องมีคนค้ำนะแต่ว่ามือสองไม่ต้องนะครับผมฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผม หรือว่าจะซื้อสดนะฮะก็คุ้มนะฮะซื้อสดก็คุ้มนะบอกงี้เลยนะครับภายในนะครับปียี่สิบสองนะฮะถ้าเป็นตัวมิดจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยอันนี้คือหนังเดิมจากโรงงานนะ เนี่ยปีกบงปีกเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมไม้เจ็ดหมื่นใช้น้อยมากๆนะฮะด้านหลังนี่ ที่นั่งที่นงที่นั่งพนักพิงเป็นหนังหมดนะฮะปกติถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นผ้านะหรือว่าตัวมิดปียี่สิบเอ็ดก็จะเป็นผ้าเหมือนกัน นะครับด้านบนนะฮะสีเบจสวยงามนะฮะคุณผู้ชมคอนโซลคอนโซลสปาขัดสีเคลือบมาให้แล้วอย่างดีคุณผู้ชมด้านท้ายนะฮะไร้รอยขีดข่วนไม่เคยติดแคลิบอยมาคันนี้ นี่รางน้ำเดิมเลยคุณผู้ชมสปอตเดิมนะฮะ กระจกหลังปั๊มโตโยต้านะฮะมีไล่ฝ้ามาให้พร้อมนะครับคันนี้ นี่เดิมๆแบบนี้ท้ายกระบะสวยๆ จริงๆจะมีสติกเกอร์ Prerunner Superflex Suspension นะ แต่อันนี้สติกเกอร์มันเสียผมเลยถอดให้ช่างเขาถอดเอา แล้วก็เดี๋ยวผมหามาติดให้ใหม่นะครับ ท้ายกระบะสวยๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับใช้เป็นดรัมเบรกนะฮะยางโยโกฮาม่าคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคานคัสซี คัสซีเนี่ยสวยๆตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟท้ายนะครับผมเลขสาม แอล อี ดี Line Guiding นี่ไฟท้ายสุดหล่อในตำนานนั่นเองนะครับผมสว่างมากคุณผู้ชมในตอนกลางคืนนะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้า แล้วทีนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยเซ็นเซอร์ฝั่งละสองจุดเป็นสี่จุดสี่ตำแหน่งคุณผู้ชม ถอยจอดเนี่ยง่ายมากๆนะครับ มือเปิดโครเมียมไฟเบรกสแตนเล่นะครับ มีกล้องถอยให้นะฮะ โลโก้รีโวอยู่ครบ นะครับแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์ต้องบอกเลยว่ามีร่องรอยการใช้งานมาบางๆนะครับนี่บางๆเลยนะฮะ ขอยึดขอเกี่ยวนะครับ ฝั่งละสามจุดคุณผู้ชมนะครับ ครบเลย รางน้ำนะครับ ผมหัวนงหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชม นี่สวยมากนะฮะ ใหม่จริงๆคันนี้นะครับไมล์เจ็ดหมื่นโลผู้ชมห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยนะฮะโอ้โหหล่อจริงๆดูท้ายเขานะครับ ให้ดูด้านล่างนิดนึงนะคุณผู้ชม ยางอะไหล่แม่แรงเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมนะครับ ช่วงล่างเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยนะครับลดแหนบลงมานะฮะให้เบาขึ้นแล้วก็ลดอาการโยนของรีโวเนี่ยนะครับจะมีอาการประจำรุ่นเลยคือโยนช่วงล่างโยนนะครับ แต่คันนี้ไม่โยนแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะมาต่อกันขออภัยด้วยคุณผู้ชมเมื่อกี้สายเข้านิดนึงนะฮะด้านท้ายกระบะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะอัสซีนะฮะรหัสครบเลยนะครับผมตัวนี้แม็กเดิมล้อเดิมยางเดิมนะครับ ยังใช้งานกันได้ยาวๆคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะมือปงมือเปิดฝั่งนี้สวยงามครบชัดเจนผิวพรรณรายละเอียดตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรดเอจริงๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนติ๊กเกอร์นะครับ ครบเลยคุณผู้ชมติ๊กเกอร์มกนะครับ รหัสสี mark สีครบแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ซอกน็อตเป็นไงบ้างฝั่งคนขับคุณผู้ชมดูได้เลย นะครับใหม่แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยไม่เคยขันไม่เคยถอดเลยคุณผู้ชมนะครับ ให้ดูกันละเอียดแบบนี้นะฮะเหมือนคุณผู้ชมมารับชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลย อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถออกรถกับผมได้เช่นกันนะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับเนี่ยแผงประตูแผงประตูนะฮะ ที่วางแขนพักศอกเป็นหนังหมดคุณผู้ชม กระจกออโต้ไฟฟ้านะครับ ปรับพับเป็นอนาล็อกจอยสติ๊กนะครับ รางน้ำสปอตเดิมๆคุณผู้ชมนี่ สวยมากนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับหารถไว้ใช้นะฮะผมแนะนำคันนี้เลยสวยจริงๆฝั่งคนขับนะครับเบาะจะเป็นไฟฟ้าแล้วถ้าเป็นตัวมิดนะ เบาะไฟฟ้านะครับ หกทิศทางนะฮะนี่ปิดบงปิดเบาะแน่นๆนะครับผมเซ็นเซอร์เนี่ยจะสามารถปิดเปิดก็ได้นะคุณผู้ชมจะปิดหรือเปิดก็ได้ไม่ให้เสียงร้องนะฮะ ก็ครบคันและมีที่วางแก้วเก็บแก้วให้กุญแจเป็นไขเสียบมีกุญแจสำรองให้นะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะจะเป็นปุ่ม push start นะครับขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับผมคันนี้ก็ ครบอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับผม แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะ นะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นหน้าจอแบบ Rocco เลยนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน หกร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมน้ำมงน้ำมันเดี๋ยวผมเติมไปให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลพวงมาลัย power นะครับผมไม่ได้หนักมากนะประวัติการเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของเหลวมีครบคุณผู้ชมนะครับ ใครสนใจติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับผมก็รถดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะ จอนะครับเป็นจอ touch screen นะฮะเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth นะครับผมแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ได้นะฮะ กล้องถอยนะครับมีไปให้มาพร้อมกับเส้นกะระยะเส้นบอกระยะให้นะครับเวลาจะถอยเนี่ยนะฮะแล้วก็ เห็นไหม มันจะบอกชัดเจนเลยคุณผู้ชม นะฮะแล้วก็เซนซงเซนเซอร์เนี่ยนะฮะ จะแจ้งเตือนเห็นไหมเวลาเราจะชนนะ นี่จะมีเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับจะปิดหรือเปิดก็ได้เมื่อกี้ผมปิดไว้อยู่นะฮะมันเลยไม่ร้อง นะครับก็สวยแบบนี้เลยนะและช่วงล่างนิ่มมากคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู ครับ ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยค่อนข้างดีคุณผู้ชม นะฮะกับกระบะตัวหน้าหล่อตัวนี้นะฮะไฟสว่างสว่างวาบนะคุณผู้ชม ดูได้เลยนะฮะ นี่นะตัวนี้สวยจริงนะครับใครได้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะก็ ตัวนี้นะครับเรามาเพิ่ม มานะครับผมตัวนี้เรามาเพิ่มกันในส่วนของแอร์นะครับ เป็นตัวแอร์แบบ อนาล็อกนะครับดูแลง่ายคุณผู้ชมแอร์เย็นมากนะฮะ นี่นะครับ ตัวการลื่นการถลายมีให้ครบนะครับตัว outlet charge มีให้สองช่อง ยู เอส บี นะครับผม มีเสียบสายกล้องสายกล้องนะครับเสียบได้หมดนะฮะ ปียี่สิบสองมีการลื่นการถลายแล้วคุณผู้ชมนะครับมั่นใจได้เลยเวลาโค้งเนี่ยรถ ล้อไม่ล้อล้อไม่หมุนฟรีแน่นอนนะฮะ Eco Mode Power Mode มีครบคุณผู้ชมหัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ หก speed นะฮะเบรกมือ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะขับง่ายคุณผู้ชมพี่ผู้หญิงนะฮะขับคนเดียวได้สบายๆเลยนะฮะตัวนี้ก็มีที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังมาให้นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้โอ้ยหลายคนถามว่ามือผมไปโดนอะไรมานะฮะเจ้าแมวที่บ้านผมนะฮะ เล่นแสบนะครับกัดมือนะฮะเป็นรอยเลยนะครับผมก็อ่ะ มาดูรถกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมนะครับไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กติดครบนะฮะแล้วก็ช่องแอร์นะครับผมกล่อง cool box นะฮะมีให้นะครับ เก๊ะเก็บของนะฮะสว่างสดใสซาบซ่าแน่นอนคุณผู้ชมด้านบนจะเป็นสีเบจแบบนี้นะไฟติดครบปกติเลยนะครับเปิดทีนี้ได้เลย กดตรงไฟได้เลยคุณผู้ชม ที่เก็บแว่นนะครับ กระจกตัดแสงแมนนวลและตัวนี้สำคัญเลยคือมีกล้องบันทึกหน้าจอไปให้ด้วยนะครับอันนี้คือกล้องเดิมจาก Toyota นะ นะฮะอันนี้คือกล้องบันทึกหน้าจอเดิมเลยนะนะครับจาก Toyota อันนี้อาจจะยังไม่ได้เสียบเมมนะเดี๋ยวผมเสียบเมมให้นี่เปิดมาแล้วนะครับ นี่เป็นกล้องบันทึกหน้าจอจาก Toyota เดิมแท้ก็ถ้าซื้อแยกเนี่ยห้าหกพันคุณผู้ชมนะครับแต่คันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคุณผู้ชม นี่ ใหม่มากตัวรถนะครับผมใครสนใจติดต่อหาผมเซลล์หนวดด่วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมในส่วนของตัว ห้องเครื่องยนต์นะว่าเป็นอย่างไรบ้างสวยแค่ไหนนะครับจะสวยสะใจแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูคุณผู้ชมนะฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อาจจะพาไปดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะฮะเป็น สองจุดสี่ นะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนคุณผู้ชมนะครับแล้ว ตัวฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับ สังเกตดูได้คุณผู้ชมนะฮะเครื่องใหม่มากนะครับ ของเหลวแรงต่างไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีหยดเยิ้มนะครับผมตัวนี้น้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องไม่ดันควันไม่ไหลคุณผู้ชมนี่ ดึงมาดูได้เลยนะครับ ซอกน็อตโครงสร้างตัวรถดีหมดแล้วแผ่นเพจผลิตปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมีนาคุณผู้ชมนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มหมดนะฮะ แบตเตอรี่ปี หกเจ็ด นะครับผม จี เอส แบตเตอรี่นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ โครงสร้างนะครับผมสวยงามแบบนี้น็อตไม่มีขยับคานปีกนกซ้ายขวาสวยๆ ของเหลวเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้คุณผู้ชมอะไรอันไหน เสื่อมสภาพนะครับผมเปลี่ยนให้หมดเลยถ่ายให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเช็คให้นะครับให้ช่างผมเช็คให้นะฮะแล้วก็ เครื่องยนต์เนี่ยมีการรับประกัน warranty ให้อยู่แล้วนะครับโครงสร้างตัวฝาโปร่งนะครับน็อตไม่มีขัดไม่มีขยับนะฮะฝาโปร่งปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้แบบนี้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะรูระบายอากาศพวกนี้ครบคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องห่วงสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอันนี้เดิมแท้ต้องมีนะ สวยๆแบบนี้ฝาเดิมนะครับไม่เคยทำสีนะ ไม่เคยถอดทำสีนะฮะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า คันนี้ประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดี ขับสนุกต้อง Toyota Revo คันนี้เท่านั้นนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับ ยินดีให้บริการ จะเข้ามาดูรถนะฮะ test drive ทดลองขับนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะฮะเบอร์โทรด้านล่างเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ